เขาเอาโฉนดที่บรูไนมาเจิมครับ
ครับ
แล้วก็ขายได้300,000 ล้านบาท
เจิมครั้งแรก
เจิมครั้งแรกเลย
เจิมครั้งแรกอาทิตย์แรกขายไป9แปลง
เขาเอาเหรียญหลวงพ่อที่เป็นหลังแม่พระธรณี ไปใส่ห่อผ้าแล้วก็ไปฝังในที่
อ๋อ ฝังไปเลย
ก็คือเขาไปซื้อที่แล้วเจอที่เป็นป่าช้าเก่า
เหรียญกงตูด
ที่ท่านมั่นใจวิชาของท่านมากว่าใครแขวนเหรียญกูใครจะยิงมึงมึงโกงตูดให้มันยิงเลย
ครับ
หลวงพ่อสง่าเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีศิษย์ผู้สืบทอดพุทธคมสายตรงจากหลวงพ่อยงยุทธวิชาเบิกพระแม่ธรณีเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเรื่องที่ดินและวิชาเจิมมือณพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้นที่ช่วยเสริมดวงค้าขายมีโชคลาภไม่ยากจนซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่กล่าวขานถึงบารมีของท่านเพราะไม่นานมานี้ได้มีลูกศิษย์มาเจิมมือกับหลวงพ่อสง่าแล้วถูกรางวัลที่1ถึง5ใบในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาได้เงินรางวัลสูงถึง30ล้านบาทและยังมีชาวต่างชาติที่มาทำพิธีเจิมโฉนดกับหลวงพ่อสง่าก็สามารถขายที่ดินได้มากถึง300,000 ล้านบาทเหลือเชื่อขนาดนี้ไม่ควรพลาด